เอาละครับสายต่อไปมารออยู่นะครับเป็นสายของคุณต้อมนะครับคุณต้อมปัจจุบันนะครับเขาอยู่ที่จังหวัดกรุงเทพนี่แหละครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับผมจะยังไงนะฮะตอนนี้น้องต้อมอยู่ในสายกับเราเจ้าของรายการนะครับพุทธพาหลอนนะครับต้อมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ขวัญ
ครับผมต้อมสวัสดีครับได้ยินเสียงพี่ขวัญไหมครับ
ได้ยินครับพี่ขวัญครับ
นึกว่าจะไม่ได้คุยกันซะแล้ว
อ๋อเมื่อสักครู่นี้อยู่ๆมันก็ดับไปครับพี่ขวัญก็แปลกใจเหมือนกัน <laughs> ครับ
นั่นนี่ สัญญาณสัญสัญญาณโทรศัพท์อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
อ่าฮะครับ
ต้องบอกคุณผู้ฟังก่อนที่เปิดมาฟังนะต้องบอกว่าน้องต้อมเนี่ยนะครับเป็นเจ้าของ อ่านักจัดรายการเจ้าของรายการพุทธพาหลอน
อ่าครับพี่ขวัญ
นะครับก็เมื่อวันพุธที่ผ่านมาผมก็มีโอกาสไป เล่าเรื่องนะครับให้
ครับ
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เป็นแฟนรายการของน้องต้อมได้ฟังกันด้วย
โอ้ต้องขอขอบคุณพี่ขวัญมากเลยครับผมที่ไปเล่าในรายการให้ครับพี่
ครับ ยินดีมากๆยินดีมากๆก็เป็นเกียรติมากๆที่ต้อมมาเล่ากับเรานะครับ
เช่นกันครับพี่ขวัญครับ
ครับผมต้อมครับเรื่องวันนี้ตั้งชื่อเรื่องว่า
อ่าเรื่องใต้เตียงครับพี่ขวัญ
เรื่องใต้เตียงไม่ใช่ใต้เตียงดาราหรือว่าเรื่องของคนที่เป็นครอบครัวเขาเราเอาจะมาเล่ามาเหลากันอันนี้ไม่ใช่นะคุณผู้ฟังนะนะครับ
อ่า ก็เดี๋ยวเรามาฟังดูแล้วกันครับพี่ขวัญว่าเรื่องใต้เตียงนี้มันเกี่ยวกับอะไรครับพี่ขวัญ
เอาละ เอาละครับผมเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับต้อมเชิญเลยครับ
อ่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องเล่าเมื่อประมาณสักอ่าสิบสิบกว่าปีได้นะครับพี่ขวัญ
ครับ
อ่าตอนนั้นเนี่ยผมเป็นกราฟิกให้กับบริษัทที่ขายพวกเครื่องมือทางการเกษตรนะพี่ขวัญ
อือฮึ
อ่า
ครับ
ก็อยู่ในกรุงเทพเนี่ยแหละครับแล้วคราวเนี้ย กราฟิกเนี่ยมันก็เลยต้องมีหน้าที่ในการอะไรอ่ะเขาเรียกว่าส่งเสริมยอดขาย
ครับ
ให้กับพวกเซลล์อ่าตอนนั้นแล้วคราวเนี้ยก็จะมีเซลล์ในออฟฟิศนะฮะก็แบ่งกันไปภาคกลางบ้างอีสานบ้างภาคกลางภาคใต้บ้างนู่นนี่นั่นอ่าคราวเนี้ยผมตอนนั้นเนี่ยผมก็ไปทำงานอยู่ที่นั่นแหละได้สักพักหนึ่งก็เริ่มที่จะสนิทกับเซลล์คนหนึ่งแกอยู่ทางภาคอีสาน
อืม ครับ
แกชื่อว่าพี่ชาติ
ครับ
พี่ชาติพี่ชาติคนเนี้ยเป็นคนแบบรูปร่างแบบท้วมๆเลยพี่ตัวใหญ่เลย
อือฮึอือฮึ
แล้วก็เป็นคนแบบอารมณ์ดีอ่ะ
ครับ
เป็นคนขี้เล่นขี้หยอกอะไรเงี้ยเวลาแกเข้ามาแกบอกเอ้ยต้อมขอใบปงใบปิ้วหน่อยขอนู่นขอนี่หน่อยขอน้ำบัตรหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็จะชอบหยอกเราเล่นนู่นนี่นั่นคราวเนี้ยผมเห็นว่าเอ้ยพี่ชาติแกเป็นคนอารมณ์ดีขนาดเนี้ยเราเคยฟังเรื่องผีมาหลายๆเรื่องเนาะอ่าเกี่ยวกับเซลล์
ครับ ครับ
เวลาที่จะต้องไป พักค้างอ้างแรมเนี่ยในที่ต่างๆเนี่ยมักจะเจอเรื่องราวแปลกๆหรือว่าการเรื่องของการเอาเงินแบบซื้อท่งซื้อที่ต่างๆเนี่ยเราก็ถามตัวของพี่ชาติพี่ชาติเชื่อเรื่องพวกนี้ไหม
ครับ
เวลาที่จะต้องไปนอนแบบ พักตามที่ต่างๆเนี่ยพี่ชาติต้องแบบซื้อท่งซื้อที่อะไรอย่างนี้เขาเปล่า
ครับ
พี่ชาติแกบอกไม่ทำหรอกไอ้เรื่องแบบนั้นน่ะแกไม่รู้หรอกเออแกไม่รู้หรอกเวลาที่ต้องไปพักตามที่ต่างๆเนี่ยแกก็นอนแบบปกติแกแหละพี่ชาติ
อ๋อ ครับ
คราวเนี้ยแต่แกบอกว่ามันมีอยู่เรื่องหนึ่งว่าต้อม คือต้องบอกนะฮะไอ้เรื่องเรื่องนี้ที่พี่ชาติเล่าให้ผมฟังเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ผมเนี่ยได้รับฟังมาแบบครึ่งครึ่งกลางๆ
อือฮึ
ผมไม่รู้หรอกว่าพี่ชาติเนี่ยเอาเรื่องอะไรมาเล่าให้ผมฟัง
ครับ
ก็ฟังแบบติดตลกอะไรเงี้ยแกเนี่ยเออเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยแกก็รีบเล่าแล้วแกก็ต้องรีบออกไปข้างนอกนะฮะ
ครับ
แกเล่าให้ฟังตอนนั้นเนี่ยเอ่อก่อนหน้านั้นน่ะก่อนที่หน้าที่ผมจะมาอยู่ที่ออฟฟิศเนี้ยพี่ชาติเนี่ยแกเคยเอ่อเป็นเซลล์ทางภาคอีสานเนาะแล้วคราวเนี้ยอยู่ๆครับพี่ขวัญ
ครับ
เซลล์ทางภาคกลางเนี่ยอยู่ๆก็ลาออกไปแบบกระทันหันเลย
อืม
ลาออกไปดื้อๆเลยพี่ชาติแกก็เลยอ่ะมันก็เลยกลายว่าพี่ชาติเนี่ยต้องไปดูแลทั้งทางฝั่งของภาคอีสานแล้วก็ภาคกลางด้วย
อือฮึ
แกก็ไปอ่ะ
ครับ
เขาก็ใช้แกไปแล้วก็ไป และก็ต้องบอกว่าพี่ชาติเนี่ยคือจะบอกว่ามันเป็นความมันเป็นความยังไงอะเป็นความจิตของแกหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะพี่ขวัญนะ
ครับ
มันจะเรียกว่าจิตหรือเปล่าก็ไม่รู้สิ <laughs> คือพี่ชาติเนี่ยแกเคยดูหนังเรื่องนึงมาเกี่ยวกับเรื่องของศพใต้เตียง
อ๋อ
อืม
เออๆ ๆ ๆ
ศพใต้เตียงหรือว่าศพในเตียงทุกอย่างไม่รู้แหละเออ
ครับ
คราวนี้มันก็เลยเป็นเหมือนกับพอดูเสร็จปุ๊บมันเป็นความความมันเป็นเหมือนกับอะไรสักอย่างมันฝังไปในใจแกน่ะ
อืม
พอเวลาที่แกจะต้องไปนอนแบบอ่าตามโรงแรมอ่ะพี่ขวัญ
ครับ
แกจะทำการรื้อเตียงเลยพี่ขวัญ
เฮ้ย
รื้อเตียงออกมาดูเลย
เหรอเออ ๆ ๆๆ
อ่า
ครับ
ก็คือเตียงเตียงสมัยใหม่อ่ะพี่ขวัญมันจะเป็นแบบเตียงแบบที่แบบถูกไม้กระดานเนี่ยทับอยู่ข้างในอีกทีนึงใช่ป่ะ
ใช่
คือเอาง่ายๆมันรื้อยากนะเตียงสมัยใหม่แต่เตียงแบบรุ่นเก่าอีกทีนึงก็จะเป็นแบบเตียงแบบที่แบบถูกไอ้ผ้าผ้าปูที่นอนแบบปิดลงมาอะไรเงี้ยเป็นแบบเตียงยกสูงขึ้นมาธรรมดามันจะมีแบบที่ผมเข้าใจนะ
อา ถูกต้อง ครับ
มันจะมีอ่าเตียงเนี่ยสองอย่างเตียงอันนึงมันจะแบบจะต้องรื้อไม้กระดานเนี่ยออกมาดูเลย
ครับ
ก็คือแล้วแต่ว่าโรงแรมนั้นน่ะจะเป็นเตียงแบบไหนถ้าหากว่าเป็นเตียงแบบยกสูงขึ้นมาแบบมีขาเตียงสี่ขาอะไรเงี้ยก็โอเค
อืม
ก็ยกไอ้ตรงผ้าปูที่นอนเนี่ยขึ้นมาดูเนี่ยแกก็จะเห็นข้างล่างว่าเป็นยังไง
ครับ
แกก็ไปคนนี้เนื่องจากว่าแกจำเรื่องนี้ได้ <laughs> พอแกไปถึงไอ้พวกโรงแรมต่างๆเหล่านี้แกก็จะทำการถกผ้าปูที่นอนเนี่ยขึ้นมาดูก่อนข้างล่างเตียงเนี่ยมีอะไรหรือเปล่าวะ
เออๆๆครับ ครับ
มันมีเรื่องน่ากลัวน่ากลัวหรือเปล่า
เออ
อ่าจากสิ่งที่แกทำมันแบบเป็นเรื่องตลกสำหรับแกน่ะแกก็แบบดูแบบดูดูไปเพื่อให้แกสบายใจอ่ะพี่ขวัญคราวนี้มันกลายเป็นว่าใต้เตียงพี่ขวัญผมว่าน้อยคนที่แบบว่าพอจะต้องไปนอนต่างที่ต่างถิ่นแล้วก็จะทำการรื้อเตียงขึ้นมาดูเนี่ยผมว่าน้อยคน
เออ น้อย
ผมว่ามันเป็นความคิดแผลงๆของพี่ชาติแก
ครับ
คราวนี้พี่ขวัญบางครั้งที่แกรื้อใต้เตียงพวกนี้ออกมาดูสิ่งที่แกเห็นพี่ขวัญครั้งแรกเลยที่แกทำการรื้อไอ้สิ่งเหล่านี้
อา
ออกมาดู
อา
แกเห็นเหล้าครับพี่ขวัญ
หือ
เหล้าขวดหนึ่งอยู่ใต้เตียงพวกนี้
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เป็นเหล้าเลยฮะเหลือประมาณสักครึ่งขวดได้
เออ ๆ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 
มันเหลือประมาณสักครึ่งขวดได้แล้วก็มีก้งมีแก้วอะไรต่างๆเนี่ยพร้อมสับเลยอยู่ใต้เตียงเหล่านี้พอแกเห็นไอ้ประมาณอย่างเงี้ยเห็นไอ้เอ่อพอเจอแบบเรื่องราวเหล่านี้
ครับ
มันก็เลยทำให้แกเนี่ยแกมีความรู้สึกว่าเออเฮ้ยมันก็เป็นเรื่องแปลกเหมือนกันนะ
ครับ
มันมีความรู้สึกว่าอะไรเอ่ยอยู่ใต้เตียง
เออ
ไอตอนแรกแกก็กลัวหรอกคราวนี้พอเวลาแบบต่างไปแบบไปนอนตามโรงโรงแรมอื่นอะไรเงี้ย
ครับ
แกก็ทำการรื้อใต้เตียงเงี้ยดูอะพี่ขวัญ
ครับ
บางทีเนี่ยคราวนี้มันไม่ใช่เหล้าแล้ว
อืม
มันอาจจะเป็นพวกเศษเงินบ้าง
เออ
บางทีแกก็เห็นไอ้พวกเสื้อในกางเกงในของผู้หญิงนะพี่ขวัญอยู่ใต้เตียงนี้
ๆครับ ครับ
หรือไม่หนักสุดนะพี่ขวัญมันจะเป็นกระจุกผมของผู้หญิงเนี่ยที่มันแบบมันเยอะเยอะเยอะมากๆเลย
เออ ๆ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 
อยู่ใต้เตียงเหล่านี้
ครับ
เออบางทีก็เจอเหล้าก็ดีไปบางทีเจองงเจอเงินต่างๆแกก็โอเคนะก็ถามว่าพี่ชาติเนี่ยกลัวไหมเวลาเจอแบบไอ้พวกสิ่งของเหล่านี้
อากลัวไหม?
บางทีก็เจอกระจุกผมผมผมว่ามันก็หลอนเหมือนกันนะพี่ชาตินะ
โอ๊ย หลอนสิ หลอนสิ เพราะว่า
เออ
บางทีเราไปนอน
กระจุกผมแบบเยอะๆเลยอ่ะ
เออ ต่างที่ต่างถิ่นเนี่ย
เออ
เราไปปั๊บ เฮ้ย <tsk> จะว่าไปถ้ามอง อยู่ที่คนมองด้วย
เออ
ถูกไหมครับ ว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นเนี่ยว่าเฮ้ย
อยู่ที่คนมองครับ
มันเป็นเศษขยะไหม หรือ เอ่อ มีใครเอามาซ่อนไหม หรือเอาไว้เซ่นไหว้ผีไหม ก็แล้วแต่คนมอง ถูกไหม
ใช่ก็แล้วแต่ครับพี่ขวัญ
เออ
ก็อ่ะแต่บางทีพอมันเจอเหล้าไงแกก็กระหยิ่มยิ้มย่องใจเออให้มันเจอเหล้าก็โอเคนะ
ครับ
แกก็หวังแบบอยากจะเจอเหล้าอีกสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยอยู่ตามใต้เตียงเหล่าเนี้ย
อืม อื
แต่คราวนี้มันมาเจอแบบกระจุกผมผู้หญิงไงบางทีไง
อ ๆ ๆ ๆ ครับ
แกก็หาไปหาไปทุกครั้งที่แกแบบไปต้องไปนอนต่างที่ต่างถิ่นเนี่ยแกก็รื้อใต้เตียงเหล่านี้ออกขึ้นมาดูนะฮะ
ครับ
แล้วคราวนี้ก็เหมือนกันพี่ขวัญแกก็มานอนที่ภาคกลางซึ่งเนี่ยต้องบอกว่าเป็นการมาภาคกลางทางเหนือครั้งแรก
อา
ที่แกมา
ครับ
ซึ่งปกติเนี่ยแกจะอยู่ทางฝั่งของภาคอีสาน
อือฮึ
แกมาครั้งแรกเสร็จปุ๊บเนี่ยมาอยู่ที่โรงแรมเนี้ยพี่ขวัญซึ่งมันเป็นโรงแรมที่เก่าเก่ามากๆเลย
ครับ
แกมาครั้งแรกนะโรงแรมนี้ต้องมานอนที่เนี่ยครั้งแรกเลย
อืม
พอมาถึงเสร็จเนี่ยก็อย่างที่บอกนะฮะสิ่งแรกเลยที่แกจะทำเลยก็คือก่อนที่แกจะทิ้งตัวลงนอนแกก็ถกผ้าปูที่นอนอันนี้มันเป็นแบบเป็นที่นอนแบบอ่ามีขาสี่ขานะฮะแล้วข้างในก็จะเป็นพื้นที่กว้างๆนะพี่ขวัญ
ครับ ครับ
อ่าที่นอนทรงเนี้ยเอ่อเตียงเตียงอันเนี้ยเตียงนี้จะเป็นแบบทรงแบบมีขาสี่ขาขึ้นมาเนาะ
อือฮึ
แล้วพอแกถกขึ้นมาเนี่ยแกก็เห็นว่าข้างในเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มันกว้างมากๆเลย
อืม
อืมพื้นที่เนี่ยกว้างมากๆเลยก็ถกดูแล้วก็เห็นว่าโอ้โหข้างในแบบเอาจริงเวลาเราไปโรงแรมแบบเนี้ย
ครับ
ไอ้ตรงใต้พื้นที่เตียงตรงเนี้ยแม่บ้านเนี่ยมักที่จะไม่ค่อยทำความสะอาดกันหรอกมันก็จะเห็นฝุ่นเนี่ยหนาเตอะเลยอยู่ใต้เตียงเหล่านี้
ครับ ครับ อ๋อๆ ครับ ครับ
คราวนี้ในห้องแกเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์ให้เพียงแค่ไม่กี่อย่างมันจะมีอ่าเขาเรียกว่าไฟฉาย
อือฮึ
เอ่อในห้องให้แล้วก็จะมีไม้กวาดให้ด้วยในห้องห้องนี้
หือ เฮ้ย เดี๋ยวนะ โรงแรมส่วนมากไม่ค่อยให้ไม้กวาดนะ
ครับ อืมมันมีไม้กวาดให้ด้วยครับผมในโรงแรมนี้
เฮ้ย เฮ้ยแปลกๆ
วางอยู่พิงข้างผนังให้
เออๆ
อ่า
ๆ ๆ ๆ
คือมันจะมีข้าวของเหล่านี้ให้แกมา
ครับ
แกก็อ่ะเปิดดูปุ๊บแล้วคราวนี้ตอนนั้นเนี่ยในห้องมันจะมืดๆหน่อยหนึ่งนะฮะแล้วก็ใต้เตียงเนี่ยมันยิ่งมืดสนิทเลยมองไม่เห็นอะไรเลย
ครับ
ในห้องเนี่ยมันจะให้ไฟฉายมาไม่รู้เหมือนกันว่าให้มาทำไมไฟฉายนี้
เออๆ
ให้มาอยู่ในห้องแกก็ไปหยิบมาจากตรงหัวเตียงเนาะแต่ก็อะไรว่ามันเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ข้างในเตียง
ๆ ครับ
อืมแกก็เอาไฟฉายเนี่ยส่องเข้าไปดูครับพี่ขวัญ
ครับ
สิ่งที่ พี่ชาติเห็นแกบอกว่าครั้งแรกที่แกเห็นเนี่ยแกแปลกประหลาดครับพี่ขวัญไอ้สิ่งที่อยู่ใต้เตียงอันเนี้ย
ทำไมอะ อา
แกเห็นเป็นวัตถุดำๆฮะเหมือนดินเหนียว
เออ
แกก็เลยไปเอาด้ามไม้กวาดพี่ขวัญเอาไปเขี่ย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 ออกมาดูสิ่งที่เห็นนะพี่ขวัญเอ่อพี่ขวัญเคยเห็นไอ้ตุ๊กตาตุ๊กตาไอ้ทำเสน่ห์ปะเขาเรียกอะไรฝังรูปฝังรอยเออ
ครับ อา ฝังรูปฝังรอยที่มัดมัดติดกันอะนะ
เออมัดติดกันอย่างนั้นเลยครับพี่ขวัญแล้วคราวนี้ก็ทำจากดินเหนียว
เฮ้ย เฮ้ยอยู่ใต้เตียงแกเหรอ
เออมันอยู่ใต้เตียงอ่ะต้องต้องบอกก่อนนะว่าไอ้ของเหล่านี้อันนี้มันคือโรงแรมโรงแรมสาธารณะนะพี่ขวัญนะ
เฮ้ย เออเขาเรียกว่าโรงโรงแรมแบบของของเซลล์อะแหละอะเป็นภาพ
อ่าโรงแรมของเซลล์มันก็เป็นโรงแรมนะมันเป็นที่สาธารณะนะใครจะมานอนก็ได้อะไรเงี้ย
เออเออ เออเออถูกต้อง
เออซึ่งปกติไอ้ตุ๊กตาเหล่านี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะต้องทำของใส่ใครเนี่ยเราก็ต้องเจาะจงเป็นของบ้านบ้านนั้นไปใช่ป่ะ
ใช่
เออจะทำใส่บ้านใครก็ไปฝังอยู่ใต้บ้านแถวๆบ้านของบ้านหลังนั้นเอาไปไว้ใต้เตียงของบ้านหลังนั้นแต่คราวเนี้ยมันมันมีความรู้สึกแปลกว่าเฮ้ยไอ้ไอ้ของไอ้ของเนี้ยมันมาอยู่ในที่สาธารณะได้วะ
ถูก ถูก ครับ
ซึ่งตอนนั้นพี่ชาติเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นตุ๊กตาที่แบบเอาไว้ทำเสน่ห์อย่างนั้นแค่นั้นเอง
ครับ
เออซึ่งไอ้ตุ๊กตาเนี้ยพี่ชาติเล่าให้ฟังว่ามันจะถูกพันด้วยด้ายสีขาวพี่ขัน
อืม
ถูกพันด้วยด้ายสีขาวแล้วก็น้ำตาเทียนเนี่ยหยดหยดหยดและที่แปลกครับพี่ขวัญมันถูกเหล็กแหลมๆฮะอันประมาณเท่านิ้วก้อยได้อะพี่
ครับ อา
แทงทะลุไอ้หุ่นสองตัวเนี้ย
เฮ้ย
เออซึ่งเนี่ยมันเป็นความสยองขวัญที่แกแบบเพิ่งเจอเคยเจอครั้งแรกอ่ะแกเฮ้ย
เออๆๆ ครับครับ
อะไรว่ามันเหมือนกับพวกของทำคุณไสยอ่ะแกไม่เคยเห็นนะไอ้ของเหล่านี้คือเป็นเซลล์มาตั้งแต่ตั้งแต่รุ่นรุ่นมาจนหัวงอกเนี่ยแกเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกอ๋อไอ้นี่เหรอไอ้ตุ๊กตาแบบทำคุณไสยตุ๊กตาแบบฝังรูปฝังรอยที่เขาคุยคุยกันเป็นอย่างนี้เหรอ
เออ เออๆๆๆ อือฮึ
แต่แกไม่เข้าใจว่าทำไมไอ้ของเนี้ยมันมาถึงมาอยู่ในโรงแรมได้แค่นั้นเอง
ครับ ครับ
พอแกมาเห็นเสร็จปุ๊บเนี่ยแกก็ไม่จะทำยังไงดีจะให้มานอนไอ้ของกับไอ้ของเหล่านี้แกว่ามันรู้สึกมันขนลุกแปลกๆว่ะขนลุกสู้ๆไงรู้ป่ะ
เออ ใช
แกก็เลยไม่เอาดีกว่า
่ๆๆเออ
ก็เลยเอาไอ้หุ่นตุ๊กตาเนี่ยใส่ถุงพี่ขวัญ
ๆครับ
แล้วก็เอาไปทิ้งที่ด้านล่างของโรงแรม
อืม
ตอนนั้น
อืม
อ่ะไปทิ้งเสร็จเนี่ยแกก็ออกไปหาอะไรกินกว่าจะกลับมาถึงที่โรงแรมอีกเนี้ยอีกครั้งหนึ่งก็ประมาณสักสามทุ่มได้
ครับ
อ่ะฮะกลับมาถึงที่โรงแรมเนี่ยประมาณสักสามทุ่มได้
อืม
แกก็กลับมาพร้อมกับขนมขบเคี้ยวอ่ะถุงเบ้อเร่อเลยเนื่องจากว่าแกเป็นคนชอบกินครับพี่ขวัญแล้วก็เอาเบียร์เนี่ยกลับมาด้วย
เออๆครับ
อืมเอาเบียร์เนี่ยกลับมาด้วยแล้วก็มานั่งกินนอนกินนะฮะในห้องก็จะมีทีวีให้อยู่เครื่องนึงแกก็นั่งกินนอนกินเปิดทีวีทิ้งเอาไว้
ครับ ครับ
เออนั่งกินนอนกินต่างๆขนมต่างๆเนี่ยแกก็นั่งกินอยู่บนที่นอนแกจนประมาณสักเอ่อสี่ทุ่มได้แกก็เริ่มเพลียแกก็เริ่มเพลียก็เลยอัดทิ้งตัวลงนอนนะฮะหลับไปแล้วขนมขบเคี้ยวอะไรต่างๆเนี่ยก็อยู่บนที่นอนกองอิเล็กเคขัดอยู่บนที่นอนแกแหละ
ครับ อื
อืม
มๆๆๆ
กองอยู่บนนั้นแกก็นอนไปพี่ขวัญนอนไปอยู่ในห้อง
ครับ
สักพักนะฮะแกได้ยินเสียงคน เหมือนกับพี่ขวัญอ่าเหมือนคนน่ะเอื้อมมือมาจับไอ้ถุงขนมแกน่ะมันจะดังกรอบแกรบกรอบแกรบอ่ะ
อา
เออขนมที่มันวางอยู่ข้างแกนะฮะมันดังกรอบแกรบกรอบแกรบแกก็อะไรวะขนม
อา อา ๆ
มันดังได้ก็แสดงว่าจะต้องมันจะต้องเกิดการขยับเขยื้อนใช่ปะ
ครับ
แกก็หันมาดูสิ่งที่แกเห็นนะฮะจากตอนแรกเนี่ยขนมพวกเนี้ยมันจะอยู่ข้างๆแกแต่คราวเนี้ยมันมีขนมอยู่ห่อหนึ่งพี่ขวัญตอนนี้มันวางมินเมอยู่ตรงเอ่อตรงขอบขอบเตียงละ
อืม
ทำท่าจะหล่นอ่ะพี่ชาติแกก็เฮ้ยเอาตอนแรกมันวางอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอวะมันไปอยู่ตรงนู้นได้ไงอ่ะ
เออ เออ
เออแกก็ลืมตาขึ้นมานะฮะเอื้อมมือไปไปจับเอาขนมตัวเนี้ยกลับมาวางไว้ที่เดิม
ครับ
แต่คิดว่ามันน่าจะเกิดอะไรของมันสักอย่างแล้วคงแบบประมาณแบบเอาตีนไปถีบหรือเอามือไปโดนมันก็คงจะกลิ้งไปโดนอะไรเงี้ยแกคิดอย่างนี้
ครับ
จนกระทั่งแกหลับอีกสักพักหนึ่งหลับอีกสักพักหนึ่งเอาอีกแล้วพี่ขวัญดังกรอบแกะกรอบแกะ
อืม อืม
แล้วคราวเนี้ยสิ่งสำคัญเลยพี่ขวัญมันดังแกะเสียงเหมือนกับว่าถุงขนมอันเนี้ยมันหล่นลงมาจากบนเตียงอ่ะพี่ขวัญ
อา ๆ ๆ
หล่นลงมาแล้วก็หล่นลงพื้นดังแกะเลยเสียงดังเลย
ครับ
พี่ขวัญนี่แบบเออไม่ใช่ดิพี่ชาติแกก็แบบสะดุ้งขึ้นมานะฮะลืมตาขึ้นมาดูก็เห็นแล้วว่าไอ้ขนมห่อนั้นน่ะมันหายไปจากบนเตียงแล้วแสดงว่าไอ้เสียงดังแกรบเมื่อกี้มันต้องหล่นลงไปข้างล่างแน่นอนเลย
ครับ
อ่ะมันหล่นลงไปข้างล่างแน่นอนเลยแล้วสิ่งที่มันตามมาน่ะพี่ขวัญก็คือมันมีเสียงคนนะฮะทำเสียงแล้วก็บอกว่าเงียบๆดังออกมาจากใต้เตียง
หือ เฮ้ย เฮ้ย
มันดังออกมาจากใต้เตียงพี่ขวัญ
ครับ
มันเลยทำให้พี่ชาติเนี่ยแกรู้สึกกลัว
เฮ้ย เออ
แกมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมีคนน่ะแอบอยู่ใต้เตียงแกหรือเปล่าวะ
เออ ๆ ๆ ๆ
เพราะไอ้เนี่ยแกได้ยินชัดมากเลยแล้วก็บอกว่าเหมือนเหมือนกำลังเอ็ดใครอีกคนนึงอ่ะ
ครับ
ที่อยู่ด้วยกันนะบอกเงียบๆพี่ชาติแกก็เลยแบบว่ากลัวตอนนั้นแกก็กลัวแกแกก็เข้าใจว่าระหว่างที่แกออกไปข้างนอกฮะมีคนเนี่ยแอบเข้ามาในห้องแกหรือเปล่าแล้วก็มาแอบอยู่ที่ใต้เตียงเหรอ
ครับ เออ เออ ๆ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 
ตอนนั้นเนี่ยอาวุธที่แกพอจะมีอย่างเดียวเลยก็อย่างที่บอกฮะคือเอกกระบอกไฟฉายที่มันวางอยู่บนหัวนอนแกมันวางอยู่บนหัวนอนแก
ครับ
พี่ชาติแกก็แปลกใจก็เอาวะลองดูซิว่ามันเป็นอะไรกันแน่อยู่ใต้เตียงแกตอนเนี้ยแกก็คว้ากระบอกไฟฉายเนี่ยมาก่อน
ครับ
แล้วแกก็พยายามกลิ้งตัวไปนะฮะไปตรงขอบเตียงด้านที่บอกว่าขนมเนี่ยมันหล่นก้มลงมองเนี่ยก็เห็นจริงๆเอ่อก็เห็นครับพี่ขวัญก็คือไอ้ห่อขนมอ่ะมันหล่นลงเนี่ยอยู่ที่ใต้เตียงแกจริงๆหล่นลงอยู่ตรงข้างๆเตียงไงสิ
อืม
ข้างๆเตียงกันเลย
อือฮึ ๆ ๆ
ระหว่างที่กำลังมองอ่ะพี่ขวัญมันมีมือมือหนึ่งนะฮะมือซิดๆเนี่ยคว้าออกมานะฮะผุบออกมาจากใต้เตียงแล้วก็คว้าถุงห่อขนมเนี่ยปุ๊บ
เฮ้ย
หายเข้าไปใต้เตียงพี่ขวัญ
เฮ้ย
มีมือมือหนึ่ง
เออๆ
ออกมาจากใต้เตียง
ครับ
ก็คือหลุดออกมาจากไอ้ตรงผ้าห่มอะฮะผ้าห่มที่มันย้อยลงมาเนาะ
ครับ
ที่คลุมเตียงเอาไว้มีมือมือหนึ่งออกมาแล้วก็คว้าขนมปุ๊บไป
อืม อุ๊ย เออ
ตอนนั้นน่ะพี่ชาติคิดแล้วว่าโอเคข้างล่างเนี้ยต้องมีคนอยู่แน่นอนเลย
เออ เอ๊ย ครับ ๆ
แกคิดว่าเป็นคนอยู่ใต้เตียงเนี้ย
เออ
แกกระโดดลงมาพี่ขวัญหลังจากที่ไอ้ห่อขนมเนี่ยมันหายฟุบลงไปใต้เตียงแกกระโดดลงมาเลยแล้วก็ถกผ้าคลุมเตียงอ่ะขึ้นมาดูพร้อมเอาไฟฉายเนี่ยส่องลงไปครับพี่ขวัญ
ครับ อืมอือ ๆ ๆ
สิ่งที่เห็นน่ะพี่ขวัญมันเป็นอะไรที่มากกว่าความน่าสะพรึงกลัวครับพี่
ทำไมอะ?
สิ่งที่เห็นอยู่ใต้เตียงอ่ะพี่ขวัญคือมันมีร่างของผู้หญิงและก็ผู้ชายอ่ะพี่เป็นสิบสิบคนเลยฮะ
ว้าย
นอนแออัดยัดเยียดกันอยู่เต็มใต้เตียงอ่ะเต็มไปหมดเลยพี่
เฮ้ย
ซึ่งผู้หญิงและก็ผู้ชายเหล่านั้นนะฮะ
เออ
อยู่ในสภาพแบบว่าเปลือยเปล่าพี่แล้วก็มีแผลเนี่ยเต็มตัวตัวเองเนี่ยเต็มไปหมดเลย
เฮ้ย ว้าย เออ ๆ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 
และที่มันน่าสะพรึงกลัวมากกว่านั้นนะพี่
ครับ
ผู้หญิงและก็ผู้ชายเหล่านั้นนะพี่ถูกด้ายสีขาวเย็บติดตามตัวกันไปมาไปมาไปมาพี่ไขว้กันไปไขว้กันมาอย่างเช่นว่าแขนของคนอีกคนนึงเนี่ยก็ถูกเย็บติดอยู่กับหน้าของผู้ชายอีกคนนึง
เออ
หน้าท้องของคนอีกคนนึงนะพี่ก็ถูกเย็บติดกับแผ่นหลังของคนอีกคนนึงอยู่ใต้เตียงพี่เป็นสิบสิบคน
โอ๊ยตายแล้ว เออ ๆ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 
ถูกเย็บติดกันไปมานะพี่เหมือนกับก้อนเนื้อนะฮะดิ้นไปดิ้นมาเหมือนตัวหนอนนะพี่
ครับ ครับ
แล้วแต่ละคนนะฮะก็มองมาทางฝั่งของพี่ชาติแล้วก็บอกว่ามึงอย่าส่องไฟมากูอายมึงอย่าส่องไฟมากูอายบางคนก็บอกว่าไอ้งกไอ้งกบางคนก็ร้องมาบอกโอ้ยเจ็บเหลือเกินปวดเหลือเกินเอาออกไปทีเอาออกไปทีพูดออกมาอย่างเงี้ย
เฮ้ย โอ๊ย อุ๊ย
อยู่ที่ใต้เตียงนั่นนะพี่
โอ้ๆ
ยั่วเยี้ยกันไปมายั่วเยี้ยกันไปมา
ก็คือแน่น แน่นอยู่ใต้เตียงเลย
ครับผมแน่นอยู่ใต้เตียงเลยครับเหมือนกับก้อนเนื้อเลยครับพี่ขวัญ
โอ้โฮ โอ้โฮ เออ
เท่านั้นแหละครับพี่ขวัญสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันทำให้พี่ชาติเนี่ยแกรู้สึกเลยว่ามันมืดไปหมดเลย
เออ ๆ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 
แกช็อกเลยฮะ
ครับ ครับ
แกไม่เคยเห็นมันเป็นอะไรที่มันน่ากลัวมากกว่าผีอีก
โอ้โฮ
แกฟื้นขึ้นมาอีกทีนึงก็คือแกฟื้นขึ้นมาบนที่นอนครับพี่ขวัญ
เหมือนกับแกสลบไปเลยเหรอครับ?
อ่าใช่ฮะแกสลบเลย
ครับ
แกฟื้นขึ้นมาอีกทีนึงก็ฟื้นขึ้นมาบนที่นอน
โอ๊ย
แปลกไหมฮะก็คือตอนแรกเนี่ยแกบอกว่าแกกระโดดลงไปที่ข้างเตียงใช่ปะแต่แกฟื้นขึ้นมาปุ๊บกลับฟื้นบนที่นอน
เออ ครับ
มันก็เลยทำให้แกคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะก็เมื่อคืนกูเจอไอ้ตัวแบบนี้นี่หว่า
เออ
คือแกก็เริ่มกลัวแล้วแกตื่นเช้ามานะฮะตอนนั้นเช้าขึ้นมาแล้ว
เออๆ ๆ ๆ ๆ
แกคิดอยู่แล้วว่าไอ้ใต้เตียงนี่กูเจอไอ้ตัวแบบนี้นี่หว่าแล้วทำไมกูมาฟื้นขึ้นมาอีกทีนึงบนที่นอนวะแล้วเมื่อคืนนี้มันเกิดอะไรขึ้นวะกูเจอตัวอะไรวะ
เออ ครับ ครับ
คิดไปคิดมานะฮะแกก็คิดว่าเอ๊ะหรือเมื่อคืนกูกินเยอะเกินไปว่ากูฝันหรือเปล่าวะ
เออ พยายามหา พยายามหาคำตอบให้ตัวเองเออ
ถ้าหากเออ ถ้าหากว่าสลบเนี่ยแกบอกว่าแกต้องสลบอยู่ตรงข้างๆที่นอนดิเพราะตอนนั้นน่ะกระโดดลงไปแล้วนะ
ครับ เออ
แกคิดไปคิดมาเออสงสัยกูน่าจะฝันกินเยอะกินเยอะเพราะตอนก่อนนอนเนี่ยก็ยังบอกว่าอย่างที่บอกนะฮะแกกินเบียร์เข้าไปด้วย
ครับ
แกกินเบียร์เข้าไปด้วยก็อ่ะแกคิดว่าแกน่าจะเอ่อคิดนู่นคิดนี่เป็นตุเป็นตะไป
ครับ ครับ
ก็อ่ะโอเคเช็คมากระโดดลงมาที่ใต้เอ่อตรงข้างเตียงเนี่ยกระโดดลงมาปุ๊บเช็คดูเพื่อความชัวร์ดีว่าใต้เตียงนี่กูเนี่ยมันมีอะไรจริงหรือเปล่า
เออ ครับ
กระโดดลงมา สิ่งที่เปิดขึ้นมาจากตอนแรกเนี่ยแกคิดว่าแกกินยงกินเยอะขึ้นมานะฮะฝันเป็นตุเป็นตะ
เออ
พอเปิดผ้าคลุมเตียงขึ้นมาดูอ่ะพี่ขวัญสิ่งที่เห็นนะฮะจำได้ไหมครับผมขนมที่พี่ชาติซื้อมาห่อถุงขนมเนี่ยห่อเบ้อเร่อเลย
ถูกต้อง
ตอนแรกเนี่ยมันวางอยู่บนเตียงใช่ปะ
ใช่
ขนมทั้งหมดนะพี่ขวัญถูกแกะกินแล้วก็วางถุงขนมต่างๆเนี่ยเต็มเกลื่อนกลาดเนี่ยอยู่เต็มใต้เตียงอ่ะเต็มไปหมดเลยพี่
โอ้ก็เท่ากับว่า
ก็เท่ากับว่าจะต้องมีคนเอาขนมที่พี่ชาติซื้อมาคืนนั้นนะฮะเอาลงมาแอบกินที่ใต้เตียงแก
โอ้โอ้โอ้
ซึ่งตอนนั้นอ่ะมันทำให้ตัวของพี่ชาติเนี่ยจะไปให้เป็นเลยฮะแกนึกไม่ออกว่าตัวเมื่อคืนนี้มันคือตัวอะไรกันแน่แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าแกน่ะคิดไปเองแต่จะบอกว่าคิดไปเองมันก็ดูแปลกๆตรงที่ว่าขนมที่แกซื้อมาทั้งหมดเนี่ยมันถูกแกะกินหมดแล้วเลยฮะทุกห่อเนี่ยถูกแกะกินหมดเลยนะครับผม
ครับ เออเออ
วางเกลื่อนกลาดเนี่ยอยู่เต็มใต้เตียงอ่ะเต็มไปหมดเลย
ครับ
ซึ่งเรื่องราวของพี่ชาติเนี่ยก็มีอยู่แค่นี้เองฮะพี่ขวัญ
โอ้โห
ผมก็ถามว่าโอ้โหพี่เรื่องที่โคตรโคตรมันเลยเอาจริงโคตรสนุกนะแต่
เออ
คือมันมันหาบทสรุปไม่เจอนะว่าตกลงแล้วเนี่ยไอ้สิ่งที่พี่เห็นอยู่ใต้เตียงเนี่ยมันคือตัวอะไรกันแน่แกบอกกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ เออ นั่นดิ
หลังจากนั้นมาปุ๊บแกก็เลยบอกว่าแกก็ขอหัวหน้าเซลล์อ่ะบอกไม่ไปก็โรงแรมนี้
โอ
ข้อเปลี่ยนโรงแรมเด็ดขาดไม่ไปโรงแรมนี้เด็ดขาดเลยแกไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่มันเจอใต้เตียงนั่นคือตัวอะไรฮะพ
ย คือคือคือ พี่อี่ยากจะรู้ไงคือสรุปแล้วก็คือไม่รู้ว่าตกลงคืออะไรแต่ว่าแต่มันแปลกก็คือใครมาทำทำเสน่ห์มาทำของไว้ใต้เตียงแบบนี้
ขวัญ ครับ อ่าใช่ ใช่ใช่คือเอออันนี้แหละที่ผมคิดนะฮะผมว่ามันคือมันจะเกี่ยวกับการทำไอ้ตุ๊กตาฝังรูปฝังรอยนี้หรือเปล่าซึ่งไอ้ของเหล่านี้ปกติอ่ะมันจะต้องแบบอยู่เป็นแบบเป็นบ้านของคนที่จะโดนทำของนะแต่เนี้ยมันอยู่ในที่สาธารณะน่ะ
อ๋อ
ดังนั้นน่ะถ้าเกิดมันอยู่ในที่สาธารณะน่ะที่ขวัญมันก็เลยกลายเป็นว่ามันจะถ้างั้นมันก็คือการไม่เจาะจงก็ดิ
เออ ไม่คือ
มันก็หมายความว่าถ้าใครต้องมาพักที่เนี่ยคนคนนั้นต้องโดนหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เลยครับพี่ขวัญ
อันนี้เราเราก็ไม่ทราบเนาะเพราะว่าของแบบเนี้ย
อืม
พี่ขวัญก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายเกี่ยวกับเรื่องการทำของทำอะไรแต่ว่าแต่ว่าส่วนมากที่รู้ว่าก็คืออย่างอย่างอย่างที่ต้อมบอกว่า
ใช่ ใช่ครับพี่ขวัญ
ถ้าทำของใส่ใครคนคนนั้นก็ก็จะต้องโดนทำของถูกไหมฮะ
อืม อ่าใช่ครับพี่ขวัญ
ทำใส่ผู้หญิงกับผู้ชายสองคนก็ต้องแค่สองคนนั้นไม่เกี่ยวกับคนอื่น
เออมันจะต้องไม่เกี่ยวกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยอ่าฮะ
เอออันอันอันนี้พี่ก็ไม่รู้ใครมีความรู้บอกหน่อยนะฮะเพื่ออะไรเพื่ออะไรทำเพื่ออะไรแล้ววิญญาณต่างๆนานามามากระจุกอยู่ใต้เตียงนั้นน่ะได้ยังไง
ครับพี่ อืม อ่าใช่
เออ
ครับ
เฮ้ยน่ากลัวเรื่องเนี้ย เราคิดว่าเราถ้าถ้าเราเป็นพิชาติอยู่ดีไอ้ถุงขนมอ่ะมันตกลงไปอ่ะ
อ่า อ่า
แล้วก็เรากำลังจะเอื้อมไปแล้วก็ได้ยินเสียง เสียงดังไปอย่าเอ็ดไปดิ
อ่า
โอ้พอ ฉายไฟฉายลงไปใต้เตียงปรากฏว่าโอ้โหอยู่บนใต้เตียงเต็มไปสิบสิบคนน่ะ
ครับพี่เออ
มันเกินโอ้โหแบบเป็นพี่ก็โอ้โห ไม่รู้นะพี่พี่ชาโชคดีที่เขาสลบเป็นพี่พี่ไปแล้วพี่ออกแล้วออกถ้า
อาใช่ <chuckles>
เอาจริงไหมต้อม
กระโดดออกไปนอก บ นอก นอกห้องเลยครับผม
ถูกต้อง
เป็นผมนะ
ถูกต้องเป็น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 พี่ขวัญพี่ขวัญก็ต้องออกไปเพราะว่าก้มไปเสร็จปุ๊บใครไม่รู้สิบกว่าคนอัดกันอยู่ใต้นั้นน่ะ
อืม เออ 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 ครับพี่ขวัญ
โอ้โหฮะสนุกสนานมากเรื่องนี้น่ากลัวมากน่ากลัวมากต้อมอุ้ยขนลุกว่ะ
อือฮึ ครับพี่ อะฮะ
เข้าใจอารมณ์อารมณ์โรงแรมของเซลล์
อืม
มันก็จะไม่ได้หรูมากมายไม่ได้ไม่ได้แบบสะอาดสะอ้านแบบโอ้โหแบบเนาะ
ครับพี่ขวัญ
พอโรงแรมโรงแรมเซลล์ก็พอแค่ซุกหัวนอนแหละพี่บอกเลยครับโอ้แต่เรื่องนี้สนุกฮะสนุกฮะแต่ว่าทั้งหมดก็คือไม่รู้ว่าใครไปทำไว้ใต้เตียงจะว่าเป็นเจ้าของโรงแรมเองก็ดีหรือจะเป็นคนที่พักอาศัยเองก็ดีไม่รู้
อะฮะ อะฮะ ครับ ใช่ครับพี่ขวัญครับผม
โอ้โหสนุกสนานมากต้อมไงขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับเนี่ยเรามาเรามาต่วยกันคุณผู้ฟังบอกเลยเรามาแลกเปลี่ยนกัน
ครับพี่ขวัญครับ อะฮะ ครับผมก็เล่าเพื่อความสนุกครับพี่ขวัญครับผมครับอือฮึ
ก็ผมก็ผมบอกต้อมว่า ยินดียินดีเราเราชื่นชอบเรื่องเหล่านี้เนาะเราชื่นชอบเรื่องผีชื่นชอบ
อืม
ฟังเรื่องผีแล้วก็พยายามแลกเปลี่ยนกันถ้ามีโอกาสเดี๋ยวพี่ขวัญจะไปเล่าอีกถ้าต้อมให้โอกาสอีกนะพี่ก็พี่ก็จะไปเล่าอีก
โอ้พี่ขวัญ อย่าพูดว่าให้โอกาสเลย มา มาได้ตลอดแล้วครับพี่ขวัญครับผม ครับพี่
อืมเผื่อเผื่อไงเดี๋ยวพี่แจ้งเจตจำนงไป
ขาดแคลนนักเล่าเหมือนกันพี่ อือฮึ
ก็นั่นแหละครับเราก็เป็นรายการเล็กๆเนาะทั้งคู่เลยไม่ว่าจะเป็น
ครับ ใช
พุทธพาหลอนหรือว่า
่
Big Shock ของเรานะครับแต่ว่าเราเราทำด้วยความตั้งใจแล้วก็ความสนุกแล้วกัน
อืม อือฮึสนุกก็ทำมันต่อไปพี่ไม่ต้องไปแข่งอะไรกับใครอะครับ
เนาะ
แข่งกับตัวเองนี่แหละสนุกดี
ใช่ใช่ ใช่ใช่สนุกดีก็ยินดีอย่างที่บอกว่ายินดีต้อนรับทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นคนเล่าเรื่องจากที่ไหนอะไรยังไงนะครับขอบคุณมากๆครับต้อมยังไงก็ขอบคุณมากๆก็ดูแลสุขภาพนะครับ
อืมใช่ อืม ครับสวัสดีครับ
แล้วเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับ